สามสี่พันน่ะ หมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับผม
Yo yo เจ็บไหมเจ็บเสียงนี่คบีเปรียมพอทำมาที่จอนี่เกม วี ไอ พี นาตเดียมเก็บสับปะการะตระปันเต็มพระที่นี่มีไปดีไปไอ้เต็มชอบ
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ช็อกโกแลตจะแฟชั่นยังไปต่อ กับทุนห้าร้อยบาทครับผมมาดูกันว่าใครของจริงใครของแท้กว่ากัน ว่าวแล้วก็ไปกันเลยมาครับผมช็อกโกแลต สิบบาทเปิดหัว สวย เป็นเกมมาใหม่นะผมเพิ่งมาเองนะเพิ่งมาต้นปีเองมั้ง วายมันก็จะเก็บให้นะพี่ดูดิใช่ไหมมันจะเก็บวายไว้ให้ แต่ถ้าคูณมาเนี่ยเกิดเกิดเลยนะ ก็คูณ มาเถื่อนๆอ่ะเนี่ยคูณสิบห้าคูณแบบโอ้โหสุดๆอ่ะ เกมดีนะผมเล่นตามกันได้ผมเกมช็อกโกแลตครับผม เหมือนกับซีรีฟูร้องช็อกโกแลตจะแฟชั่นจะฉัน ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง มาเด เดี๋ยวผมซื้อ bet bet หนึ่งให้ดูไหมไม่เอาดีกว่า หมุนเดี๋ยวผมว่ามันจะเข้าให้อยู่นะ ผมว่ามันจะเข้าให้อยู่เราต้องใจเย็นกับมัน นี่ไง นี่ไงมาอีกตัว ไม่ไหม ไม่มาวะ หมุนหมุนไปก่อนนะผมหมุนไปก่อนหมุน หมุนให้มันชื่นใจไปก่อนโอ้โหสวยจัดเลยถ้าคูณสิบสองเข้านะ สวยๆมีแต่อัดช็อกโกแลตน่ากินจัดเลย มา ปึ๊บโอ้โห มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหไม่มาโอ้โหมาสองตัว มันเตือนอีกแล้วมาเตือนอีกแล้ว มาเตือนอีกแล้ว มันมาเตือนผมอีกแล้วนะผมว่ามันน่าจะมานะ นี่ไงมาอีกไหม อีกสองตัวไม่มาวะ แต่ก็มานะผมใจเย็นๆเราหมุนเออนี่มาอ๋อไม่แน่นะไม่แน่นะไม่แน่นะ ไม่แน่นะ เบ็ดสิบนะ มาครับผม scatter เข้าเฉย scatter เข้าเฉย มาดิมาดิมาดิช็อกโกแลตไป เริ่มรออะไรอะ นี่ คูณโหดอยู่นะ ถ้ามันให้นะคูณมันโหดอยู่นะครับผม ผมเดี๋ยวผมบอกนะมันจะคูณโหดยังไงนี่ไงคูณยี่สิบเนี่ยแป๊บเดียวยี่สิบสี่แล้ว แป๊บเดียวคูณยี่สิบสี่แล้วผม ดูดิ แล้วมันเก็บไว้ด้วย แต่คูณต้องเข้านะมันถึงจะจ่ายนะ โอ้โห โอ้โหมาหน่อยไม่ได้เลย มาหน่อยไม่ได้เลยโอ้โหมาสองตัว ฟรีในฟรีไหม ฟรีในฟรีไหม ฟรีในฟรีฟรีในฟรีในฟรีไม่มาวะเฮ้ยได้ลุ้นต่อ ฟรีในฟรีไหม ฟรีในฟรี ฟรีในโอ้ฟรีในฟรีครับผมฟรีในฟรี ฟรีในฟรีสวยจัดสวยจัดสวยจัดเลย มาดีมาดีถือว่ามาดีนะ ถือว่ามาดีนะผมถือว่ามาดีนะ ฟรีในฟรีว่ะ ถ้ามันแจกขอให้มันแจกว่ะ ขอให้มันเข้าให้นี่จบเลยนะคูณโหดๆหน่อย โอ้โหมีตั้งโหดคูณแปดสิบหนูเห็นไหม โอ้โหฟรีในฟรีเงียบจัดเลย อะไรอะฟรีในฟรีฮัลโหลเออ มาหน่อยมีวายด้วยเห็นไหมมันจะเก็บวายครับนี่นี่มันจะเก็บวายไว้ด้วยมันจะเก็บวายไว้ด้วย สวยครับผมดอกนี้น่าจะ เป้งๆอยู่ สี่สิบแปดคูณสิบหก เจ็ดร้อยหกสิบแปดได้อยู่นะ มาดีนะมาเถื่อนนะ นี่ไงเสียเงินต่อ นี่ไงถ้าไม่มีคูณมันก็ คูณไม่ให้มันไม่ให้นะผมถ้าไม่มีคูณมันก็ไม่ให้นะ ต้องมีคูณ นี่อย่างนี้อย่างเช่นอันนี้มาแน่นอน มีวายด้วยดูดิมีวายด้านบน นี่ไงมีวายด้านบน สวยจัดเลยคูณโหดูคูณมันดิ คูณโหดมาก คูณมันโหดมากนะ เก้าร้อยแปดสิบหกอ่ะ โอ้โหคูณมันมาคูณมันมีดีครับผมคูณมีดี ดีอะไรดีกีไม่ใช่ พันแปดครับผมทุนมานะเอ้ย คูณมันเยอะนะเกมนี้คูณมันเยอะนะสังเกตดีๆขึ้นเบ็ดดิรอเลยเบ็ดยี่สิบ นี่ไงมาต่อ มีเชื่อมไหมไม่มีวะ ไม่ไหม เออ ได้อยู่ ถ้ามันเข้าให้นะผมบอกเลยคูณมันโหด นี่หยุดด้วยสิบหก โอ้ยคูณสิบดิ ถ้ามาคูณสิบเท่าไหร่อ่ะสิบหกคูณสิบ ร้อยหกสิบแล้วแป๊บเดียว นี่มาสองตัว ไม่ไหมนี่อีกหนึ่งตัวนี่ อีกหนึ่งตัวมาว่ะเบ็ดยี่สิบอีกหนึ่งตัวมาเฉยนะ เบ็ดยี่สิบอีกหนึ่งตัวมาเฉย มาครับผมมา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 ดีจัดมาดีจัด อีกหนึ่งตัวมาเฉยนะ scatter ตัวเดียวมาเฉย มาเริ่มเลย อย่ารอช้า แปดหมุน สวยโอ้มีวายนี่คูณยี่สิบเปิดหัวมาเลย นี่ไง นี่ไง ของจริง ไม่ไหมโอ้โหไม่มาวะ คูณยี่สิบเปิดหัวไปก่อนสี่ร้อยบาท มันเก็บคูณไว้ด้วยเห็นไหมมันเก็บคูณ ผมจะได้คูณเท่านี่คูณนี่คูณโหดคูณโหด ดูดิดูดิ โอ้ยดอกนี้ ผมขอย้ำว่าดอกนี้ อืมสี่สิบสองแปดสิบหก โอ้โห สามพันหกคูณโคตรโหด คูณมันมาดีมากนะผมคูณมัน โอ้โหดูคูณดิคูณสี่สิบสองอ่ะ มันเก็บคูณนะมันต้องไปเรื่อยๆนะ โอ้โหของจริงจัด โอ้โห ดีนะมันแตกมันแตกมันแตกไม่เยอะแต่มันแตกเรื่อยๆนี่มามาอีกไหม นี่เห็นไหมห้าสิบสี่มันคูณอ่ะโอ้โห สามร้อยกว่าบาทแน่คูณอ่ะ ไหลเป็นน้ำเลยไหลเป็นน้ำเลย สามสี่พันน่ะสี่พัน คูณโคตรโหดอ่ะ นี่เดี๋ยวดูคูณมันนะ ห้าสิบสี่โอ้โห มาเบ็ดสามสิบดิ นี่ช็อกโกแลตอันนี้น่าจะแพงสุดครับผมตัวช็อกโกแลตสีดำ แพงสุดตัวนี้ แล้วก็ลองมาด้วยไอ้สีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลแล้วก็สี สีน้ำเงิน จะเท่าๆกันนะ เหมือนมันจะเท่าๆกัน นี่สีน้ำตาลต่อ มาไหม นี่โอ้โหสีน้ำตาลไม่มาว่ะ มา เก้า ไม่มาว่ะ bet สามสิบ bet สามสิบว่าไง bet สามสิบ นี่ช็อกโกแลตแพงนะเป็นช็อกโกแลตแพงนะตัวนี้ ช็อกโกแลตแพงจัด เกมดีนะผมอย่าว่าเกมมันไม่ดีนะเกมมันมาดีนะมันมันเพิ่งออกเองมั้งออกมาสองสามเดือนเอง เกมนี้อ่ะ เอามาเล่นให้ดูเพราะมันเกมเกมมันน่าแนะนำครับน่าสนใจนี่ไงพูดปั๊บมาปุ๊บเลย ชมเยอะไม่ได้ ชมเยอะมาเลย โอ้โหสามตัวด้วย มาสิบหมุน มา เริ่มเลย อย่ารอช้า แปดหมุน เจ็ดหมุน โอ้โหดู ดูคูณมันดิ โอ้ ดูคูณมันดิโอ้โห ดอกนี้ผมบอกเลย ดอกนี้ อืม ห้าสิบสองคูณร้อยเก้าสิบ เท่าไหร่ ผมบอกเลยดอกนี้นี่ ไม่อยากจะเชื่อ มันมาได้ไงวะ โอ้ไหลเป็นน้ำ ไหลเป็นน้ำ ไหลเป็นช็อกโกแลตเลย โอ้โหหมื่นกว่าโอ้โหมันคูณได้ไง ลายสวยจัดนะดูดิดูดิ โอ้โห มาต่อ ห้าหมุนสุดท้ายครับผม โอ้โหคูณมันเยอะผมบอกแล้วคูณมันดีเกมนี้นะ ถ้ามันเข้าให้แค่ห้าตัวมันก็นั่นแล้วนี่มาอีก โอ้โหมาอีกไหม ห้าหกโอ้โหดูแค่นี้ยังห้าสิบหกคูณสิบห้า แค่นี้โอ้แปดร้อยสี่สิบ โอ้โหดูดิมันดีขนาดไหนอะ เกมมันดีนะผมเกมมันดีน่าสนใจ ผมเลยเอามาให้ทุกคนดูนะว่าเกมมันดีน่าสนใจไปเล่นตามผมได้นะผม โอเคน่าจะหมดแล้วมั้งนี่ไม่มีคูณแล้ว โอเคครับตามนั้นตามนั้น โอ้โหของจริง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับผม ของจริงจัดของจริงจริง โอเคครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้เราก็พอกันสำนี้ด้วยครับผมใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะพบกันใหม่ไปก่อนเด้อครับผมเจอกันครับ
ยังอีกครั้งผมมองฉันมีเพียงแค่ร้อยสายปั่นไม่ควรพลาดสายภัยก็ไม่ถอยรายสะสมสิบเป็นเปอร์เซ็นต์